อันนี้เป็นถังที่ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อน้ำมันเครื่องที่เราเลิกใช้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยแล้วมันก็ไหล
เนี่ยมันจะไหลมานี่ไงเนี่ย
อ๋อจะไหลมานี่
เนี่ยนี่มาละ
ครับ
มาละ
อ่า
เดี๋ยวเราเปิดนิดนึง แล้วก็ปล่อยให้มันหยด
ใช้หัวไร่ไปนาเนาะ
สบายเลย
ครับ
จุดครั้งแรกๆอาจจะมีมีควันมาก
ของเราไม่ต้องใช้ทิชชู่ พอเรามีน้ำมันจากขยะ
ครับ
เราก็เอาน้ำมันจากขยะเนี่ยที่ได้เนี่ย
อยู่ต้นต้นขวดก็ได้นะอันนี้เราใช้ตัวนี้เนี่ยใช่ไหมจะได้แบบเยอะ
เนี่ย ใส่ลงไป
เติมเข้าไปด้วย
ใช่เริ่มแค่
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีน้ำมันจากขยะเราใช้อะไรครับ
กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่ใช่ไหม
จุดเพื่อให้น้ำมันมันร้อนก่อน
อ๋อ
เออตอนนี้เรามีแล้วก็ใช้ตรงนี้เลย
ครับ โอ้อย่างนี้เลย
อ่า เรามีโอกาสเลือกเพราะเรามีน้ำมันตัวนี้
ครับโอ้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โดยที่ใช้น้ำมันเอ่อจาก น้ำมันเครื่องเก่า
ใช่ แล้วก็เติมมาโบ้เข้าไป
เติมลงเข้าไปด้วย
นี่เราก็ค่อยๆหยดน้ำมันตรงไป
อ๋อตรงนี้คือจุดหยดน้ำมัน
เออหยดน้ำมันเนี่ยจะมองเห็นหยด
โอ้ คุณ
แต่แต่เตาตัวเนี้ยมันถูกออกแบบมาเพื่อต้มขยะ แต่ถ้าเกิดใช้ในครัวเรือนเราก็ทำอีกแบบหนึ่งให้ให้แสงเป็นสีฟ้าเหมือนแก๊ส
ครับอ๋อตอนนี้คือเราใช้เป็นแบบต้มขยะใช้ตัวนี้เลย
เออ ใช่ใช่
อ๋อแล้วลดไฟได้ไหมครับตัวนี้
ได้
ลดได้
ลดได้ เนี่ยลดละ
อ๋อโดยที่ใช้ตัวปรับเป็น
ใช่
เขาเรียกอะไรครับตัวนี้
ไอ้บาโวปรับเนี่ย
อ๋อบราโวปรับ
เนี่ยถ้าเราลดเราก็ปรับหมุนตรงนี้ลง
อ๋อ
เร่งเราก็ปรับไปเลย
เหมือนแก๊สเลยเนาะ
เดี๋ยวจะเป็นสีฟ้าเดี๋ยวพอพักหนึ่ง
ครับ คือเราก็ประหยัด ค่าไฟไปเลยนะเนี่ย
ใช่ ประหยัดแก๊สไปเลย
ครับอุปกรณ์ก็คือเราหยดลงมาจาก ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่อันนั้นเครื่องเนี่ยใส่เลยเนี่ย
แล้วก็ ครับ
แล้วก็จะหยดมานี่
หยดมานี่แล้วก็ไหลลงมานี่แล้วข้างล่างจะเป็นท่อที่
ใช่ ใช่ อ่าเป็นท่อเติมลม
เราเติมลมเป่าเข้าไปไอ้ที่นี่หาซื้อที่ไหนครับ
อ่า ใน Lazada
อย่างลาซาด้าก็มีใช่ไหม
ใช่
เป็นไฟสิบสอง
ร้อย สิบสองโวลต์ ดีซีสิบสองโวลต์ใช่
สิบสองโวลต์ ก็อยู่
ถ้าถ้าโซลาร์เซลล์ก็ถอดต่อนี่เลย ดึงปลั๊กอันนี้ออกแล้วก็ต่อไปโซลาร์เซลล์
อ๋อถ้า ใส่โซลาร์เซลล์ก็ได้เลย
ได้ แบตเตอรี่ก็ได้
อ๋ออยู่หัวไร่ไปนาก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ได้
หุงข้าวต้มก็ได้หมดไฟแรงมากเลยนะ น้ำมัน ไม่ต้องเอาไปทิ้ง
<laughs> มันพืชเก่าก็ได้
สามารถ โอ้ อันนี้ ถ้าเราผลิตเนี่ยขายดีที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ทำทำไปอบไอ้ถังขยะทำอยู่สามพัน
สามพันตัวนี้ใช้สามพันบาท
อ่า สามพันบาท
โอ้ก็ใช้ได้ยาวๆเลยเนาะ
ได้ใช้เหล็กหนาทำ
อืม นี่ครับแบบใช้แบบ อุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆมาทำนะครับเป็น เรียกว่า ประยุกต์จากน้ำมันเครื่องเก่ามาทำเป็นแก๊สนะครับโอ้เขาท่าดีมากเลยครับเนาะ แบบเราประหยัด ประหยัดแก๊สไปเลยนะพี่เนาะ
ใช่ ตัวโม่จะมีสองอย่างตัวนี้แรงตัวนี้จะแรงกว่า
อ๋ออยู่ที่ว่าเราจะใช้
เออ
ถ้าเราใช้ลมเป่าแรงเท่าไหร่ไฟตัวนี้ก็จะลุกแรงแรงเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
นวัตกรรมใหม่เราใช้หุงต้มได้เนาะ อ๋อ
ไฟจะเป็นสีฟ้าล่ะถ้าเราทำกับข้าวเราต้องปรับไฟเป็นสีนี้มันจะได้ไม่มีควันเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ย ทำกับข้าวต้องทำอย่างนี้
ครับ
มันจะเป็นสีฟ้าล่ะ
ไม่มีกลิ่นเลยเนาะ
ไม่มีกลิ่นไม่มีแสง
ครับ อะไรเพื่อเพื่อนเลย
โอ้มันร้อน
ร้อน โอ้นี่นะครับน่าเอาไปใช้นะครับน่าเอาไปประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวง่ายๆเลยนะครับ
ทอดไก่ทอดไก่ทอด หม้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ถ้าคือ เอ่อใครที่แบบใช้แก๊สอะไรนี่ใช้ตัวนี้ได้เลยนะพี่
ได้เลย
ไม่ต้องยกแก๊สไอ้ไม่ต้องยกถังแก๊สยกอะไรไปเลย
เนี่ยร้อนจริง
นี่ทอดไก่ทอดอะไรไปเลยเนาะ ประหยัดประหยัดแก๊สไปเยอะเลยนะพี่เนาะ
อืมได้ มันมีเครื่องยิงอุณหภูมิวัดดู ความร้อนห่างจากอันนี้เท่าไหร่เนี่ยความเดี๋ยวผมยิงให้ดูก็ได้
ครับ
สี่ร้อยละ
สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบความร้อนอยู่ที่เตา
สี่ร้อยแปดสิบองศาครับร้อนมากขนาดไหนครับ
สี่ร้อยแปดสิบสี่
นี่ครับ ถ้าเราใช้แก๊สนี่เอาตัวนี้ไปใช้นะครับโหทอดไก่ทอดอะไรได้สบายนะพี่เนาะ
ทุกอย่าง
ทอดไก่ขายนี่โดยที่ใช้อุปกรณ์
แล้วน้ำมันหยดแค่เบาๆเองหยดไป
น้ำมันก็หยด
เฉลี่ยแล้วถ้าถ้าไฟขนาดเนี้ยชั่วโมงละหนึ่งลิตรก็ตกห้าบาทชั่วโมง
ครับผมค่าไฟใช่ไหม
ใช่ถ้าเพราะว่าน้ำมันเครื่องเก่าเขาจะขายอยู่ลิตรละห้าบาท
โอ้ลิตรละห้าบาท
เออถ้าเราไปซื้อเขานะ
ครับ
แต่เราถ่ายจากรถยนต์เราก็ได้เราก็มีรถยนต์ถ่ายแล้วก็เก็บไว้
ครับผมผมมีเยอะเลย
เออน้ำมันไฮดรอลิกก็ได้
ครับ
น้ำมันเกียร์ก็ได้
ครับ
เออได้หมดน้ำมันเฟืองท้าย
ได้หมดเลยเหรอ
ยังแรงได้กว่านี้อีกนะถ้าเปิดน้ำมัน
ก็คือน้ำมันเราต้องการไหลไปเท่าไหร่แล้วก็เปิด
ใช่ให้มันลุกแรงแล้วก็เปิดแรง
อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ โอเคครับพี่ครับ
ครับครับ
ช่องทางการติดต่อมีทางไหนบ้างเนาะ
เอ่อศูนย์แปดหนึ่งสองเจ็ดแปดหนึ่งเก้าเก้าเก้าสาม
ครับผม
ครับช่างออสครับ
ใครที่สนใจก็ลองทักมาดูเนาะ
ครับ
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ลองดูหรือจะมาเรียนก็ได้ <laughs>